สืบจากข่าว สนับสนุนโดยยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา ชาวเกาะน้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์สิ่งดีๆสำหรับคุณ ทำอย่างไรเมื่อหนังสือเดินทางหายที่ต่างประเทศ เวลาเราเดินทางไปต่างประเทศ ทุกคนต้องมีหนังสือเดินทางหรือพาสปอร์ต หนังสือเดินทางก็เหมือนบัตรประจำตัวของเรา มีไว้เพื่อแสดงตัวตนของเราในต่างแดน แต่ถ้ามันเกิดหายขึ้นมาล่ะ จะทำยังไงดี หนึ่ง แจ้งความ หนังสือเดินทางเป็นสิ่งที่ยืนยันตัวบุคคล หากหนังสือเดินทางหายที่ต่างประเทศ เราต้องแจ้งความกับทางการท้องถิ่น ซึ่งจะได้รับใบแจ้งความพร้อมระบุข้อมูลส่วนตัว รวมถึงทรัพย์สินที่สูญหายเป็นหลักฐานที่สำคัญ และการแจ้งความนั้นจะช่วยป้องกันการแอบอ้าง ในการนำหนังสือเดินทางของเราไปใช้ประโยชน์โดยมิชอบ สอง ติดต่อสถานทูตไทยหรือสถานกงสุลเมื่อแจ้งความเรียบร้อยแล้ว เราควรไปแจ้งที่สถานทูตไทย หรือสถานกงสุลเพื่อขอความช่วยเหลือ โดยการแจ้งข้อมูลเบื้องต้น และเพื่อติดต่อขอทำหนังสือเดินทางชั่วคราว และเพื่อความสะดวก เราควรจดเบอร์ติดต่อกับสถานทูตไทยในประเทศนั้นๆไว้ เพื่อสะดวกกับการติดต่อ หรือเกิดเหตุฉุกเฉินระหว่างที่อยู่ต่างประเทศ สาม ทำหนังสือเดินทางใหม่ การทำหนังสือเดินทางใหม่ เราสามารถทำได้ที่สถานทูตหรือที่สถานกงสุลไทยที่ใกล้ที่สุดเพื่อขอหนังสือเดินทางเล่มใหม่ สิ่งที่เราจะต้องใช้คือใบแจ้งความที่เราแจ้งกับเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น พร้อมแสดงเอกสารยืนยันตัวตนของเรา อย่างเช่น สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาบัตรประชาชน รวมไปถึงสำเนาหนังสือเดินทางที่สูญหาย หากต้องการเดินทางกลับประเทศไทยอย่างเร่งด่วน และไม่สามารถรอรับหนังสือเดินทางได้ ทางสถานทูตหรือสถานกงสุลจะออกเอกสารเดินทางให้ ใช้เดินทางกลับประเทศแบบใช้ได้ครั้งเดียว เมื่อเดินทางกลับถึงประเทศแล้ว เอกสารเดินทางก็จะหมดอายุการใช้งานทันที เพื่อความไม่ประมาทในการเดินทาง ควรมีเบอร์ติดต่อกับสถานทูตไทยในประเทศที่เราจะเดินทางไปถ่ายสำเนาบัตรประชาชน รวมถึงสำเนาหนังสือเดินทางติดตัวไปด้วยนะครับ เพื่อความไม่ประมาท และขอให้ทุกคนเดินทางโดยสวัสดิภาพครับ สนับสนุนโดยยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา ชาวเกาะน้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์สิ่งดีๆสำหรับคุณ สืบจากข่าว